สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าทั้งหมด 6 ใบที่เราได้มาจาก Shopee ในราคาไม่เกิน 500 บาทกันนะคะ ทุกใบเนี่ยคุณภาพดีมากๆ เกินราคามากๆเลย ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ใบแรกเลย ใบนี้เป็นใบสีครีมครีม จะเป็นครีมที่เข้มหน่อยนะ เป็นครีมออกน้ำตาลน้ำตาล ใบนี้เนี่ยสายของเขาจะเป็นสายโซ่แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเป็นที่รองไหล่ไว้ให้ด้วยนะ เวลาเราสะพายมันจะได้ไม่เจ็บ สายของเขาเนี่ยสามารถปรับแบบเป็น2แบบก็ได้นะ เราจะใส่เอาตรงเนี้ยขึ้นมา แล้วก็ใส่เป็น2สายแบบนี้ก็ได้ ใส่เป็นสะพายแบบนี้ได้นะ หรือว่าจะใส่เป็นสายยาวๆแบบเมื่อกี้ก็ได้ ก็น่ารักเหมือนกัน ทรงกระเป๋าของเขาจะเป็นทรงเปียโนเปียโนแบบนี้นะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดอย่างนี้ ปุ่มอันเนี้ยเปิดกดลงไปกึ๊บ มันก็จะเปิดออกมาได้แบบนี้ ข้างในของเขาจะมี3ช่องใหญ่ แล้วก็มีซิป1อันนี้รูดได้ เป็น4ช่องอันนี้นะ เป็นใบที่น่ารักแล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากเลย ใส่ของได้เยอะอยู่นะทุกคน สามารถใส่โทรศัพท์ของเราลงไปได้ โทรศัพท์ของเรา iPhone 11 นะ ก็สามารถใส่ลงไปได้แบบพอดีเลย แล้วยังมีที่เยอะมากๆเลยทุกคน ใส่ power bank อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะใส่ได้ เขาจะมี Official Mall อยู่ใน Shopee ด้วยนะทุกคน ทุกคนสามารถไปดูกันได้ ต่อไปเป็นใบที่มาจาก David Jones เหมือนกัน ซึ่งน่ารักเหมือนกันทุกคน ใบนี้เป็นใบสีเขียว สายของเขาจะเป็นแบบนี้ จะมีเป็นโซ่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าสายของเขาจะเป็นสายหนังแบบนี้นะ สามารถปรับระดับได้เยอะเลยทุกคนเนี่ย ปรับได้หลายระดับมากๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยเราปรับให้สั้นที่สุดแล้ว เพราะว่าเราอะเป็นสาวตัวเตี้ยใช่ไหม เราก็เลยจะใช้กระเป๋าอันที่สั้นที่สุดอยู่แล้ว อันนี้ detail ของเขาจะมีซิปอยู่ข้างหลังแบบนี้ด้วยนะ เอาไว้เก็บบัตรเก็บอะไรอย่างนี้ได้ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ซิปของเขารูดง่ายมากๆทุกคน คือเป็นวัสดุที่คุณภาพดีมากๆ เกินราคามากๆเลย ที่ติดของเขาจะเป็นที่ติดแบบนี้นะ ก็ติดง่ายเหมือนกันทุกคน มันก็จะเป็นแม่เหล็กไว้ดูดกันได้เลยแบบนี้ อันเนี้ยคือแอบเปิดปิดง่ายกว่าใบสีน้ำตาลใบนี้นะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเปิดมาเขาจะมีซิป1ช่อง เป็นซิปที่รูดง่ายมากเหมือนกันทุกคนเนี่ย คือซิปเขาว่าเป็นซิปที่คุณภาพดีมากๆเลยอะเราชอบมากๆเลยดูสิ ข้างในจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ช่องข้างในของเขาว่าจะมีช่องน้อยกว่าอันเมื่อกี้นะ เนี่ยมีผ้ากั้นแยกให้1ช่อง ก็คือเป็นช่องนี้กับช่องนี้ แล้วก็มีซิป1ซิปข้างในเอาไว้เก็บของสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติทุกคนแบบไม่ได้พกกระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเก็บตังไว้ในช่องซิปนี้ได้ ซึ่งซิปเขาก็คุณภาพดีเหมือนกันทุกคน ข้างในของเขาจะมีเขียนเป็นชื่อยี่ห้อ David Jones แบบนี้ไว้ด้วย คือแบบเป็นกระเป๋าที่คุณภาพดีแล้วราคาถูกมากๆเลยทุกคน เราเชียร์มากๆเลย ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้เขียนว่า David Jones เหมือนกัน น่ารักมากๆเลยทุกคน คือ2ใบเนี้ยเป็น2ใบที่เราชอบมากๆเลย เราเชียร์มากๆ ต่อไปเป็นกระเป๋าสะพายข้างเหมือนกัน เป็นทรงรูปไข่แบบนี้ เราอะชอบมากๆเลย เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราอะเห็นคนเกาหลีเขาฮิตกันมากๆเลยใช่ไหม มันจะเป็นกระเป๋ารูปไข่ที่แข็งๆนะทุกคน คืออันเนี้ยมันจะเป็นทรง คือแบบไม่เสียรูปไม่เสียทรงแน่นอน detail ของเขาจะไม่มีอะไรมากนะทุกคน คือช่องข้างในเขาอะจะเป็นช่องข้างในแบบนี้เลย อันเดียวเลย แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดได้ แต่ว่าใส่ของได้เยอะมากทุกคน ใส่ได้ทุกอย่างอะกระเป๋าตังใบอ้วนๆของเราอะก็ใส่ได้ทุกคน คือกระเป๋าตังเรามันจะใบอ้วนมากเลยใช่ปะ มันก็สามารถใส่ลงไปในนี้ได้ทุกคน power bank อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้หมดเลยนะใบเนี้ย สายของเขาจะเป็นสายหนังทั้งอันเลยนะ แล้วก็ปรับระดับได้เยอะอยู่เหมือนกัน สีของเขาอันเนี้ยมันจะมีความว่าเป็นครีมครีมที่มีความอมชมพูนิดๆนะ คือถ้าสมมติเทียบกับใบสีครีมน้ำตาลน้ำตาลเมื่อกี้มันจะคนละเฉดกันเลยนะ อันเนี้ยมันจะเป็นใบสีครีมออกน้ำตาลน้ำตาลนิดๆ แล้วก็มีความตุ่นๆกว่า แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นครีมที่ออกส้มๆชมพูชมพู ก็น่ารักทั้งสองใบอะใบนี้มันจะดูแบบเกาหลีเกาหลี Korea Korea เราก็ชอบมากเหมือนกันนะ อันเนี้ยแต่งตัวแบบเป็นเดรสสีครีมอะไรอย่างเงี้ยสไตล์มินิมอลมินิมอลหน่อยก็ใส่ใบนี้ได้น่ารักมากๆเลยเหมือนกัน ต่อไปเป็นกระเป๋าผ้าลายตัวอักษรปริ้นปริ้นอย่างเงี้ย เป็นกระเป๋าผ้าทรงปกติเลยนะ จะเป็นทรงนอนๆแบบนี้สะพายออกมาก็คือน่ารักมากๆเลยเหมือนกันทุกคนใบเนี้ย อันเนี้ยช่องข้างในของเขาจะมีซิปให้1อัน แล้วก็จะไม่ได้มีซิปปิดข้างนอกนะ แต่ว่าจะมีกระดุม เป็นกระดุมแบบแม่เหล็กเหมือนกัน สามารถปิดได้ง่ายเลย ใช้งานได้ง่าย คือเราเป็นคนชอบใช้กระเป๋าผ้ามากเลยทุกคน เพราะว่าเราบ้าหอบฟางอยากจะพกทุกอย่าง อยากจะเอาทุกอย่างไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเราจะใช้กระเป๋าผ้าเป็นสัดส่วนใหญ่นะ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นกระเป๋าผ้าทรงที่มันไม่ใช่กระเป๋าผ้าปกติอะจะเป็นทรงแบบนี้มันน่ารักมากเลยทุกคนใบนี้เราชอบมากๆเลย เวลาถือมันจะเป็นคล้ายๆถุงจ่ายตลาดนิดๆอะเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้คือมันจะเป็นทรงที่ไม่เหมือนกระเป๋าผ้าปกติ แล้วเรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลยอะลายของเขาก็จะเป็นลายตัวอักษรแบบนี้ เป็นลายปริ้นนะไม่ใช่ลายปักเขียนว่า attitude แบบนี้ ต่อไปใบสุดท้ายใบที่ 6 เป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้ เนี่ยทุกคนเหมาะแก่การไปทะเลมากๆ เป็นกระเป๋าผ้าตะข่ายตะข่ายน่ารักมากเลยนะเนี่ยทุกคน อันนี้มันจะมี 2 แบบนะ มันจะมีแบบที่สายยาวกว่านี้ด้วยที่แบบเอาไปสะพายไหล่ได้ แต่ว่าอันนี้เราสั่งเป็นแบบสายสั้นมา มันก็น่ารักดีเวลาเอาคล้องแขนอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบกระเป๋าจ่ายตลาดอะเวลาใส่อะไรลงไปในนี้ก็คือน่ารักมากๆเลยนะ เราอาจจะใส่แบบเป็นพวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วซี่มันน่ารักมากๆเลย ใส่เป็นส้มเป็นอะไรอย่างเงี้ย แบบเอาไว้ไปชายทะเลหรือว่าปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย เป็นกระเป๋าที่น่ารักมากๆเลยทุกคน ก็หมดไปแล้วนะคะกระเป๋า 6 ใบจาก Shopee ที่เราเอามาในวันนี้ เป็น 6 ใบที่เราคิดว่ามันดีเกินราคามากๆเลย แล้วก็น่ารักมากๆเลยด้วย ถ้าทุกคนชอบใบไหนก็เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ของ Shopee ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ทุกคนสามารถไปจิ้มแล้วก็เลือกดูกันได้เลย วันนี้เราไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า